ทุกคนมาเราจะมาปั่น
มานี่มาดูนี่ดิต้นไม้สีทอง
อะไรอะ
ต้นไม้สีทองเนี่ย
เออ มาทุกคน เดี๋ยวเรารอพี่คิงก่อนนะ เดี๋ยวเราไปปั่นให้ดูว่าปั่นยังไง อย่าด่าเรานะว่าปั่นช้า ใครด่าไม่ต้องดูคลิป ใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริง แค่ไงไม่เป็นจริง สมอทายจะไปไหน
ไปสิ
ฮะ
ไหนก็ได้โตแล้ว
เอ้ยไปไหนปากค่ะนี่ไม่บอกเลยว่าไปไหน เสร็จยัง ทุกคนมาเราจะปั่นจักรยานให้ดู ห้ามตกใจนะ เพราะว่ามันจะเร็วนิดนึง ได้ยินเสียงอะไรปะไอ้เหี้ย ใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริงแค่เป็นได้มาไม่จริง แค่ไหนแค่ไหนไม่จริง แค่นั้นก็เป็นเรื่องไว้
ขอบคุณพระเจ้า
ทุ่ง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 
นางฟ้าไม่มีอยู่จริง
คนที่ว่าไว้พี่อย่าเสียงดังนะเราจะเอาลงผีเสื้อตัวนั้น
ตัวใหญ่ๆนะ
เออไปงั้นเราไปปั่นก่อนกันไปพี่งั้นเรา
มันหาย
ไม่เป็นไรไปไปกัน ใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริงเดี๋ยวหนูถามนะคะว่าใครอยู่โรงเรียนอะไรจะอยู่ปไหนปไหนปอะไรปอะไรทับไปไปเอาใหม่เมื่อกี้กด stop
พี่ก็จะเอาใหม่
ปั่นให้รอบเดียวแล้วพอเลยนะเพราะคลิปจะจบแล้ว